อ้าวมาดูช่างใหญ่เปลี่ยน แกนเปลี่ยนบูทพานานะคะ อันนี้ลูกค้าเอาจาระบีขาวใส่มา อย่างเต็มพิกัดนะคะเนี่ยจาระบีขาวช่างใหญ่เช็ดออกไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็อันนี้คือ แกนมันสึกค่ะ แกนสึกมอเตอร์พันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อันนี้แกนสึกช่าง
น่า จะมิตซูคล้ายๆมิตซูเปล่าแกน
ช่างใหญ่จะเปลี่ยนให้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ แกนมันสึก ทำยังไงมันก็ไม่หมุนหรอกค่ะ เพราะว่าแกนมันสึกนะคะ ลูกค้า นี่เห็นไหม
ทั้งหัวทั้งท้ายเลย
แกนสึกทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะคะนี่ เป็นทั้งหัวทั้งท้ายเลยนะ นี่เห็นไหม เนี่ยค่ะ เนี่ย ทั้งหัวทั้งท้ายเลย มันเป็นแบบนี้ค่ะ มันก็จะไม่หมุนหรอกค่ะ เพราะว่ามันสึกแล้ว
บูทน่าจะบูทหนาเปล่าวะ
อันนี้คือ
ดูก่อนเอาบูทมาเทียบหน่อย
บูท บูทไหนเอาบูทเก่ามาดูหน่อยช่าง
หนาหนาวะ
อันนี้บูทเหมือนบูทสิบมิลเลย
ไม่ใช่มันหนารูแปดมิลนั่นแหละแต่มันหนาไง
น่ะ
อืมมันหนา
มันแบบหนา
ตัวอ้วนกว่ากันไง
มันอ้วนกว่ากัน
จะใส่ได้เปล่า
มันจะใส่ได้หรือเปล่า อ้าว เดี๋ยวดูกันนะคะ นี่ช่างใหญ่แกะออกมาแล้ว แกะกระจายเลย บูทมันก็เสียชีวิตแล้วค่ะเนี่ย อันนี้สปริงมันเหมือนของอันนั้นเลยเหมือนของมิตซูเลย
มิตซู ของมิตซูนั่นแหละกับมิตซูก็เอามาจากพวกนี้แหละ
นี่ค่ะ อ้าว เดี๋ยวมาดูกันตอนช่างใหญ่เขาทำ
พวกนี้
นะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะ ลูกค้า อ้าว มาดูกันต่อนะคะ
อ่า นี่เลย
นี่ ลูกค้าเขาใส่จระบี แต่เขาไม่ได้เอาผ้าสักหลาดใส่น้ำมันนะคะ
เออ
แล้วเสร็จแล้วอ่ะ มันก็จะหมุนที่ไหนมันไม่หมุนหรอกค่ะ เพราะว่ามันก็ทำให้แกนสึกไปใหญ่เลย มันก็ไม่หมุนค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ ก็แล้วแต่ใครถนัดแบบไหนนะคะก็
อือหือ
ก็คือ
บูทตัวเล็กว่ะ
ไม่ ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่
ไม่ค่อยแนะนำมาจอบีใส่
ไม่ค่อยแนะนำให้เอาจระบีใส่นะคะ เพราะว่า
จอบีใส่แต่ผ้าสักหลาดแห้งก็เหมือนเดิม
ค่ะ จระบีใส่แล้วก็ผ้าสักหลาดมันแห้ง มันก็ใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้
กันน้ำมันซึมออกด้านข้าง
กันน้ำมันซึมออกด้านข้างของพานา
อย่าไปทิ้งนะถอดออกอย่าไปทิ้งของพนามิตซูมีหมดอ่ะ
ถอด พานามิซูก็มีหมดค่ะ อย่าไปทิ้งนะคะ
อืม
ทิ้งไม่ได้นะคะ นั่น เห็นไหม ช่างใหญ่เขาก็จะประกอบแล้ว ลองดูเพราะว่า บูทมันตัวใหญ่กว่ากัน ไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ลองดู ว่าบูทพานามัน หนาค่ะ อันนี้บูทก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ดูแล้วว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าเนาะ อ่ะ ช่างใหญ่ก็ใช้ความพยายามหน่อยนะ อ่า อันนี้คือลูกค้าส่งมาทั้งหัว ทั้งหัวเลย
โอ้ยไม่ได้
อันนี้ต้องไปซื้อบูทมาใหม่
อืม
บูทมันตัวใหญ่กว่ากัน
อืมใช่
อื
ตัวใหญ่กว่ากัน
ม อ้าว เดี๋ยวมาดูใหม่นะ
อืม
อันนี้บูทมันไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวต้องซื้อบูทใหม่ค่ะ บูทมันตัวใหญ่กว่ากัน
บูท มันจะมีขายไหมบูทหนาสูง
มันจะมีขายหรือเปล่าไม่รู้นะ อ่า บูทมันตัวใหญ่แบบเนี้ย
หนาด้วยสูงอ้วน
อ่า โอเค เดี๋ยว มาดูกันตอนต่อไปนะคะ